ขอเที่ยวเสียพยางค์ละแสน เปิดขุมทรัพย์เอเอ พีรวัชร์ ใช้เงินเหมือนกระดาษ แจกภรรยาเดือนละล้าน เป็นคู่รักที่มักจะมีคอนเทนต์และเดินสายช่วยเหลือผู้คนออกมาให้ติดตามกันอยู่เสมอ สำหรับเอเอ พีรวัชร์และฟาง พิชญา พวกเขานั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการค่ะ เพราะแต่ก่อนเป็นทั้งนักแสดงและนายแบบ มีผลงานออกมาให้ชมกันก็เยอะ แต่ปัจจุบันทั้งคู่ได้ห่างหายจากหน้าจอไปแล้ว เนื่องจากว่ามีรายการ YouTube เป็นของตัวเองที่ชื่อว่าโฮกฮาก รวมไปถึงมีธุรกิจอย่างอื่นอีกมากมาย รายการของพวกเขาทำขึ้นมาเพื่อความสนุก ดูเพลิน มีคนติดตามไม่น้อยเลยค่ะ แต่ถึงแม้จะมีคอนเทนต์ที่สนุกสนานออกมาให้รับชมกันมากมาย แต่ก็มีคลิปเรียกน้ำตากันอยู่บ้างนะคะ อย่างล่าสุดพวกเขาได้เดินทางไปช่วยเหลือคุณตาวัย 73 ปี ที่โดนโกงจนไร้บ้าน เรียกว่าทำเอาเหล่าบรรดาสาวๆหลายคนต้องอิจฉาตาร้อนไปตามๆกัน สำหรับนักแสดงสาว ฟาง พิชญาชวลิต และหวานใจหนุ่ม เอเอ พีรวัชร์ เหราบัตร ที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานเป็นเวลา 12 ปีแล้ว และมักจะแสดงความรักด้วยการแกล้งกันออกสื่อให้แฟนๆได้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุด ฟาง พิชญาได้โพสต์คลิปอวดความน่ารักของแฟนหนุ่ม เนื่องในวันเกิด หลังเอเอแอบเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญเป็นเงินสด 1 ล้านบาท ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นฮาว่า ลืมวันเกิดกู 12 ปีนี้มึงต้องให้อะไรกูบ้าง เธอคือชายที่ประเสริฐที่แท้ทรู แฮชแท็ก ขอหอม2ที @aa_พีรวัชร์ งานนี้ทำเอาเพื่อนในวงการ พร้อมด้วยแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรและชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่กันยกใหญ่